มาแล้วครับบูซูโอ้ ยอดต้นใหญ่มากไปแล้วครับ บูซูยักษ์ต้นนี้มูลค่าประมาณ หกล้านบาทนะครับ โอ้โหใหญ่มาก ดูครับ ครับมาดูบอนไซมะขามต้นนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงนะครับ
ทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ร่วมอกร่วมใจร่วมมือกันนะครับ
เก่าแก่มากนะครับต้นนี้ของลุงมอดอีกเช่นเคยนะครับ
ออกนอกเชือกก่อน
ของอาจารย์มอด
นะครับตอนนี้คณะกรรมการเริ่มก็
ห้วยยางนั่นเองนะครับสวยงามมากนะครับต้นนี้
ได้ขนเชือกแล้ว
โอ้ใหญ่ๆเลยครับสวย
นะครับที่อยู่นอกเชือก
ๆนี่ครับมาดูบอนไซเพมหน้าต้นนี้นะครับโอ้โหของ ลุงมอดนะครับหรืออาจารย์มอดห้วยยางนั่นเองนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับต้นนี้ สร้างนี้หลายสิบปีเลยนะครับสวยงามมากนะครับ
นะครับ วันนี้ชมรมก็มาหลายท่านนะครับมาหลายชมรม
สร้างแบบกลืนหินนะครับ ดูครับต้นนี้
มาร่วม
บอนไซเพมหน้านะครับเป็นบอนไซเพมหน้าที่สวยอีกต้นหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับของอาจารย์มอดนะครับ
ที่ชมรมบอนไซ ชมรม
โอ้โหมาดูบอนไซมะขามต้นนี้ครับ สามลำต้นนะครับแต่สร้างได้ลงตัวมาก ใหญ่มาก โคตรใหญ่เลย โอ้สมกับที่เป็นพญาไม้นะครับดูครับ บอนไซมะขาม โอ้พี่หานมาแล้วครับโอ้โห ใหญ่มาก สุดๆโคตรใหญ่ นี่ครับ ต้นนี้ที่ต้นยอดเยี่ยมบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ น่าจะติดรางวัลที่สุพรรณเหมือนกันนะครับ อันนี้ของใครครับ ครับมาดูบอนไซหลินซามนะครับ
ผมขออนุญาตพี่น้องของพวกเราทั้งหลาย
ดอกสวยมากนะครับเป็นบอนไซชนิดดอกที่แบบ ดอกสวยจริงๆครับ
ในนามของพี่น้องชาวตำบลเขาแล้งที่รักบอนไซ
คือ ลำต้นเขาก็ ดูเก่าแก่นะครับแต่ว่าดอกนี้ทั้งต้นเลยนะครับต้นนี้ผมถ่ายที่งานเขาแรงนะครับสวยจริงๆลองหามาเลี้ยงดูนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกสมนึกบุญเจริญ นะครับ ที่ ให้การสนับสนุน
นี่ครับมาดูบอนไซตะโกรากยงนะครับ สวยงามมากนะครับตะโกรากยงต้นนี้ โอ้โห สวยดีเป็นตะโกนานะครับเป็นตะโกนาแต่มาสร้างเป็นบอนไซ นี่ครับมาดูบอนไซหนามพรมนะครับต้นนี้ของแมกไม้บอนไซนะครับดูรากสวยมากนะครับโอ้โหหนามพรมนี้จัดรากได้ขนาดนี้เลยนะครับหนามพรมเกาะหิน สวยงามจริงต้นนี้ติดรางวัลด้วยนะครับ
ร้อนเหมือนกันนะพี่ รู้ว่าร้อนแต่แดดสุพรรณน่ะ
ยังเข้าลวดไม่เสร็จนั่นนี้
โอ้ขาม อะไรนะครับ มามา นี่ครับมาดูบอนไซมะขามนะครับต้นนี้ของป่าสำราญนะครับโอ้โหสวยมาก รากโยงนะครับบอนไซมะขามรากโยง เป็นพอเมล็ดนะครับโอ้โหดู เก่าแก่มากนะครับต้นนี้ โอ้สวยอ่ะใบนี้เขียวสวยมากนะครับ นี่ของป่าสำราญขอนแก่น แมกไม้บอนไซ
นี่ครับมาดูบอนไซโมกต้นนี้นะครับโอ้อยู่ในกระถางฟรีฟอร์มนะครับ กระถางปั้นมือนะครับ โอ้โหก็เป็นโมกลานะครับ เป็นโมกลาริมรั้วนี่ครับเอามาบิดเป็นบอนไซนะครับ ก็มีดอกสวยงามเหมือนกันนะครับ เวลาออกดอกนะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ เป็นแนวทางเผื่อใครอยากทำไซส์เล็กๆจิ๋วๆตั้งออฟฟิศครับ
โอ้โหมาดูบอนไซหมากเล็กหมากน้อยต้นนี้นะครับสวยมากนะครับต้นนี้เตรียมไปงานประกวดที่ราชบุรีแล้วก็ติดรางวัลด้วยนะครับ สวยมากนะครับเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับไซส์กำลังพอดีแล้วก็ใบเขาเล็กมากนะครับของ สวนแมกไม้บอนไซนะครับของป่าสำราญครับสวยมากต้นนี้ โอ้โห ครับวันนี้จะพามาดูนะครับลิ้นซามนะครับดอกสวยๆนะครับต้นนี้เป็นลิ้นซามเกาะหินนะครับโอ้โหกว่าจะสร้างได้ขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ดูหินที่เขามาเกาะนะครับสวยจริงๆนะครับ ยิ่งดอกยิ่งสวยนะครับลิ้นซาม นี่ครับมาดูมะขามเกาะหินนะครับสวนพิหารพญาไม้นะครับเยอะมากนะครับไซส์นี้สวยๆทั้งนั้นนะครับที่สำคัญถูกมากนะครับใครจะไปสร้างต่อหรือว่าจะทำอะไรนะครับ ลองถามพี่หานดูนะครับหานพญาไม้นะครับสวยมาก มาดูบอนไซตะโกต้นนี้นะครับ สวยงามเก่าแก่มากนะครับกระถางบางนิดเดียวนะครับดูความเก่าแก่ของเขาครับโอ้โหต้นนี้ ใบอ่อนสวยงามมากนะครับ กิ่งก้าน เป็นแนวออกเอ็นเอ็นชายนะครับสวยงามทีเดียวบอนไซตะโกนะครับที่ งานราชบุรีนะครับต้นนี้สวยจริงๆนะครับ นะครับจะพามาดูบอนไซโมกนะครับดอกหอมๆนะครับดอกเต็มต้นเลยนะครับดูครับสวยงามนะครับนี่ข้างล่างก็ปูด้วยริเวอร์เวิร์ดนะครับ รากสวยงามนะครับดูดอกโอ้โหดกเต็มต้นเลยนะครับ บอนไซโมกนะครับดูรายละเอียด ข้างบนกิ่งเขา สวยงามครับเอามาให้ชมนะครับบอนไซโมก ครับวันนี้จะพามาดูบอนไซโมกนะครับอันนี้น่าจะเป็นโมกลานะครับก็คือไม้ริมรั้วนะครับไม้ที่เอามา เขาเอามาทำประดับตามรั้วบ้านทำรั้วบ้านนะครับอันนี้พอ เอามาบิดเป็นบอนไซนะครับเป็นแนวลีลานะครับก็ดู สวยงามไปอีกแบบนะครับ นี่ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
นี่ครับมาดูบอนไซเทียนทะเลต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นของ น่าจะเฮียไฮนะครับต้นนี้สวยมากนะครับตั้งโชว์ที่ โคราชนะครับ ต้องบอกว่าใบจิ๋วสวยงามนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับไซส์กำลังดีเลยนะครับ ก็เหมาะมากนะครับสำหรับคนไม่มีพื้นที่เยอะนะครับนี่สวยมากนะครับต้นนี้ นี่ครับผมจะพามาดูนะครับบอนไซมะขามแคระนะครับของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับ เยอะมากนะครับมีหลายต้นด้วยนะครับที่อาจารย์ทำไว้นะครับอันนี้ก็เสียบแคระไว้นะครับใบเล็กมากนะครับใบเล็กจริงอันนี้ก็เป็นโครงสร้างที่กำลังทำนะครับซึ่งก็มีหลายต้นนะครับใครสนใจก็ไปดูได้นะครับที่เดิมบางนามบวชนะครับสวนประดิษฐ์ไม้ประดับนะครับนี่มะขามเพาะเมล็ด มะขามแคะ นี่ครับมาดูบอนไซคอยกอหินต้นนี้นะครับโอ้โห เกาะได้อลังการมากนะครับ นี่คือข่อยนะครับข่อยหนูก่อหินนะครับ รากละลายเลยนะครับ นี่ใบเขาจิ๋วนิดเดียวนะครับอันนี้อยู่ที่สวนพิหารนะครับ หลักหมื่นนะครับต้นนี้อยู่ที่สวนพิหารพญาไม้นะครับใบสวยมาก มันจิ๋วนะ มันจิ๋วนิดเดียวนะครับคอยก่อหิน สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับบอนไซอีกชนิดหนึ่งที่นิยมเอามาทำบอนไซนะครับเพราะว่าดอกเขาสวยมากนะครับก็คือหินซามนะครับก็จะมีใบใหญ่ใบกลางใบเล็กนะครับส่วนที่เห็นก็น่าจะเป็นใบกลางนะครับเพราะว่า ใบเขาเล็กสวยงามนะครับ ก็ลองเอามาทำดูนะครับดอกเขาสวยจริงๆนะครับแล้วราคาก็ยังไม่สูงมากนะครับราคาจับต้องได้นะครับหลักร้อยเองนะครับส่วนเป็นบอนไซแล้วก็จะมีหลักพันหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ โอ้โหนี่ครับศูนย์รวมตะโกเมืองไทยโหดมาก โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยเพียบเลยนะครับ โอ้ย เป็นร้อยต้นนะครับสวยๆใหญ่ๆ นี่ครับมาดูความสวยงามของบอนไซจากระยองกันนะครับโอ้โห ในนี่นะครับก็มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นนะครับ ทั้งอ่า ช้างฮกเกี้ยนนะครับแล้วก็โมกนะครับแล้วก็แพมหน้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับที่ขนมาวันนี้นะครับแล้วก็ได้ยอดเยี่ยมไป สองต้นนะครับ นี่ครับมาดูตะโกต้นนี้นะครับต้นนี้ต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับเป็น อ่าตะโกที่โชว์รากและก็มีลำต้นแผ่ติดกันนะครับซึ่งหาได้ยากนะครับต้นนี้ก็ของพี่หานพญาไม้นะครับที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับจะมาทำแนวบอนไซนะครับโอ้โหต้นนี้กำแพงเมืองจีนนะครับ สวยมากต้นใหญ่ด้วยนะครับสมกับเป็นหานพญาไม้นะครับ โอ้นี่ครับมาดูตะโก ตะโกเก่าแก่มากนะครับสวนจันประดิษฐ์นะครับต้นนี้ของเฮียตูนมั้งครับถ้าจำไม่ผิด นะครับสวยงามจริงๆเก่าแก่มากนะครับ เก่าแก่มาก สมบูรณ์เลยนะครับต้นนี้ นี่เจอที่สนามที่ศึกคิงดำด้วยมั้งครับ สวยงามนะครับตะโกต้นนี้เก่าแก่จริง
ดูครับบอนไซหนามพรมนะครับไม้ป่าที่สวยนะครับหนามพรมนะครับต้นนี้โอ้โหเก่าแก่มากนะครับของป่าสำราญนะครับสวนแม่ไม้บอนไซนะครับ ข้างสนามบินขอนแก่นนั่นเองนะครับใครอยู่ขอนแก่นหรือทางไปอุดรแวะมาชมได้ครับสวนนี้นะครับ ไม้เยอะมากนะครับนี่แล้วก็มี น้ำพรมสวยๆด้วยนะครับหลายต้นเลยต้นนี้ก็สวยเช่นกันนะครับ บอนไซน้ำพรม
นี่ครับมาดูตะโกต้นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสองปีสามปีแล้ว นะครับอันนี้ลำต้นอันนี้กิ่งหนึ่งก็ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว กำลังจะอมเขียง นี่ รอขนาดฝั่งนี้ รอฝั่งนี้ให้ได้ขนาดก่อนนะครับรอลำต้นให้มันได้ สักสองในสามของ ลำต้นนะครับกิ่งนี้นะครับเราค่อยจะตัดนะครับ โอเค
มาดูมะขามยามันโดรินะครับมะขามขุดนะครับที่เอามาสร้างเป็นบอนไซนะครับอันนี้ก็โหธรรมชาติให้มาก็สวยงามนะครับหลาย กิ่งนี้ขึ้นมาแบบสวยงามแล้วนะครับต้นนี้เป็นแนวซูโม่นะครับสวยงามทีเดียวนะครับสวนพิหารพญาไม้นะครับต้นนี้ กำลังสร้างนะครับก็น่าจะสวยนะครับถ้าจบมาต้นนี้
จับพิกัดมาพิมพ์ว่าสวนแม่ไม้บอนไซนะครับมาถึงเลยนะครับ
นี่ครับมาดูโอ้โหบอนไซเข็มนี่ดอกเด่นมากนะครับแต่ว่าได้ข่าวว่ามีเจ้าของแล้วนะครับสีเหลือง โอ้โห ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสวนนี้ อยู่ที่สนามบินขอนแก่นนะครับอยู่ติดสนามบินขอนแก่นเลยนะครับ สวยงามนะครับมีเป็นร้อยต้นนะครับหลายร้อยเลยนะครับ